มันจังหอมฉุย
I don't need it. I don't need it. I definitely don't need it. I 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 need it!
Nice.
Bitch, I got problems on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  problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Love on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone up, all that I wanted, the phone in affection, I summon and dub it. Cause bitch, I got problems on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  problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon and dub it. Why you be all on my line about nothing? Why won't you go get you a dollar or something? Don't hang with a nigga who lying for nothing. I see that we different, you riding, I double. I don't do discussions, don't bragging about hundreds. Don't go to your places, I know that they something. But for me, your I go to you. Go to a shorty, be bagging the buzzing. And I'ma need all of my dollars on corporate, so hand me the money, I divvy the pot. I'ma give all of my people a portion of it. I'm a fortune, I'm flipping the clock. I know you you want it be the vibe. We forty on fifty, it's really the time. Why is you all on my phone like you want me? Like you wasn't pushing the kids to the side. I don't know if you bitches are thinking I'm blind. My bosses and on my eyes. Done with your efforts, I'm dealing with pressures. I know it's a lesson, that's one of the why. Dubbing the mixes I'm mixing, I know I've been.
โอ้โห ดูความงามของปืนนี่สิ บระบะบระมีที่ห้อยเป็นแมวน้อยน่ารักด้วยดูดิ โอ้โห น่ารักมาก skin ปืน ดาบก็เท่ใช้ได้ ติดมางั้นนะดาบไม่คิดจะเอาไปได้ฟันใครอยู่แล้ว เท่เฉย แต่กระสุนมันน้อยไปนะสำหรับใครที่เล่นสิบสามจะรู้ว่าสิบสามมันลั่นเร็วมาก เอาโดดตายอีก กระสุนเยอะได้เปรียบ ยิงหัวนะ ยิงกูยิงกู เฮ้ย เฮ้ย เอ้า เอ้ย ข่วยเอ้ยทำอะไรไม่เคยได้ดี <laughs> กูโดนยิงตายปะวะเสียวมากเลย อะไรวะ โอ้โห ดูเฮ้ย
Priming explosive.
นี่เจ็บ หนีไปฮิว
That's what you reload. Reload. Mag change.
สวยกู โอ้โห ความ แล้วทีมกูไม่คิดจะขึ้นมันเป็นยึดบนสะพานกันหน่อยเหรอวะ โอ้โห ไม่ตาย What ไอ้เหี้ยจุดไฮกราวพวกมึงไม่ขึ้นไปยึดกันกูกูละชอบพวกมึงจริงเลย น่ารักกันจริงๆเอ้ย นั่งเล็งอยู่นั่นแหละไอ้พวก กูต้องขึ้นไปยิงตูดมันแล้ววะ ไม่ไหวแล้ววะ ดูทีมกูดิ โอ้โห กดไลค์ให้เลย ไป ทำภารกิจ ก็มาดิวะ พี่แคมป์จังไม่ชอบเลยว่ะ โอ้โห โคตรไว ทำไมมันมาเติมไวจังวะทีมกูยัง อืมกูรักพวกมึงจริงๆเลย อยากจะเดินเข้าไปหอมแก้มมัว มัว มัว กูทับปืนรอแล้ว อืม อืม มันเขี้ยว ยึดสะพาน แคมป์สะพานนี่แหละคือหนทางของการชนะแมปนี้ไป การแคมป์นั่นเอง ใครจะด่างั้นไม่สนใจก็กูจะแคมป์อะครับ ก็จะแคมป์อุ้ยยาวยาวยาวรอเราเขาจะเล็งไปประมาณสามวิหนึ่งสองสามแล้วเขาจะเลิกเล็งเว้ย นี่ล่ะ นี่คือกดสามวินะผมจำไว้เอาไปใช้กันได้นะครับผม สวัสดี นี่ก็คือไงเวลาโดนแคมป์สะพานอะ <laughs> อุ้ยอุ้ยโอ้โหขาวกันทั่วหน้า สไปสไป motherfucker สไป motherfucker
Enemies in the area. Lay back a bit. Swapping mags. Mag change.
โอ้ยหลังมาแล้ว เมื่อกี้ไอ้นี่เตือนแล้วผมแต่ว่าหันไปไม่ทันต้องยิงตัวนี้จบก่อน เฮ้ยเพื่อนตายเหรอเอายังยังยัง
Priming explosive.
ไม่ให้หรอกนะสะพานเป็นของเรานะ อุ้ยอุ้ยตกใจ หล่อเทพจัดเอ้ยเอ้ยเอ้ยมีคนวะ ฮัลโหลเพื่อน มองไรมองไรไม่มอง โอ้โห ตายตอนจบ แต่ก็ชนะเป็นไงแล้ว รู้สึกไงการโดนแคมป์ รู้สึกยังไง โอเคครับผมนี่คือ build ไทยที่เราจะเล่นกันวันนี้ นี่บิวที่ผมใช้นะ แล้วก็ได้เป็นตัวละครนี้นะผม เวลาเราก้มมาเราจะเห็นความน่ารักของกางเกง แค่ <laughs> นี้เอง ใส่แม็กห้าสิบนะมึงเอ้ยกากมัน
Reloading. Reloading.
Enemy U A V overhead. Enemy precision airstrike. Take cover. We're on Bravo.
Got one. Reloading.
They've got two objectives.
โอ้โห ข้างๆยิงเฉย อยู่นี่พี่ผลผมใช้ในไอ้นี่นะ กาวโบเว้ยมันจะเหมาะสำหรับยิงไกลๆก็ดูหน้าปืนนี่แม่งยาวชิบหายเลย
Enemy U A V overhead.
Stop shooting at me!
เฮ้ย thank you ยกนิ้วให้เลย เฮ้ยนอนอยู่เหรอ ใช่ปะงูปะนั่นไงกูว่าแล้วไอ้เหี้ยชีวิต ชอบนอนไหมใช่ไหมได้กูจะทำให้มึงนอนแบบนอนไปเลยอ่ะ อยู่นี่
Reloading.
ตกใจ มอนกายจะยิงตัวนู้น แพ้แบบนี้เพื่อนยึดบีไม่ได้เลยไปช่วยเขายึดบีแบบ เพราะว่าโผล่มายิงอัดไปเลยห้าสิบนัดให้มึงเลย
I'm reloading.
Securing Bravo.
Setting a charge.
กดผิด
Got one.
Assist your team at Bravo.
Come on มึงจะอยู่ทุกที่ไม่ได้นะเว้ย โอ้เพิ่งเกิดเลยอะไรวะ โอ้โหเอ้ย กูเพิ่งยึดบีมามึงยึดคืนแล้ววะ กูเห็นกูเห็น
Setting a charge.
ไม่ถึงด้วยนะ ได้อย่านอนรอมึงรอยิงมึงเนี่ยคนเดียวเลยเนี่ย What โอ้มันออกมาแล้ว เรียบร้อยนอนเป็นไก่ไปเลย กู เฮ้ยเอา เอาผ่านกูไปได้ไงวะเอาตอนนั้นก็ sorry แล้วกัน โอ้โห my god มึงเล่นอย่างนี้จริงอ่ะ
I'm reloading.
ตกใจนะทำ quest อยู่เพื่อนดักให้ยิงครับ อ้าว ไม่ทันซะแล้วตายหาซะแล้ว
Enemy cluster strike incoming. Enemies halfway there. Step it up.
งูอ่ะเมื่อกี้เห็นงูแบบ
In the A O. Securing Charlie. Big back up Alpha. Enemy U A V overhead.
อ๋อไม่ใช่งูหัวมึงโผล่เลย
Enemy holds all objectives. Retake the enemy
เฮ้ยมันยึดสามจุดเลย เก่งเอา
We're on Alpha. Stand by.
Reloading.
What โอ้เพื่อน เดินยิงโคตรเท่ อยู่ๆก็หันมา แบบไม่มีอะไรคาดหมาย อยากยึดอะแต่วีเดเจมันอยู่ ดูดิดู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 โอ้เจ้าที่แรงเจ้าที่แรง
Friendly U A V overhead. Taking Bravo. Losing Alpha. We're taking Charlie.
ระเบิดใครวะไอ้เหี้ย
Friendly U A V overhead.
เฮ้ยอีกแล้วอีกแล้วลูกนึง
We're holding Charlie.
ที่บาเลย อุ้ยเหี้ยอะไรวะ รู้ได้ไงวะ หน้ามี
We're taking Alpha. Enemy precision airstrike. Take cover.
They've got two objectives. Captured Alpha.
โอ้โห นะโม โอเคไม่ได้เล็งกู
Hostiles are taking Charlie.
ให้กูเลือดกูรีเจนก่อนสิไอสัตว์เอ้ยมันเป็นนี่หงุดหงิด แม่ง เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ที่ ขอฟันดิ ขอฟันได้ป่ะขอฟัน โอ้โหยิงตัวนี้ตัวนู้นตรงนี้โผล่ยิงตรงนี้ตรงนู้นโผล่ สุดยอดการคอสไฟขั้นเทพ บ่อย อ่ะ กูมองไม่เห็นเลยเหี้ย
You're good. You're good.
ไอ้นี่ก็จะนั่งทั้งเกมเลยเหรอ
I'm reloading.
ไม่ตายปะน่ะ โอเคไม่ ตาย
Enemy down.
แต่ก็ตายไปซะ
Friendly Wilson on station.
ขอเมาส์มั่งขอเมาส์มั่ง เฮ้ย จะลาเฉย ตัวนี้ลูกซองมะอย่าให้มันได้ยิงเลยลอยเลยนะ
I'm reloading. I'm reloading.
อะไรยิง โอ้โหเย็ดแม่ คนนี้ไม่ไหว อย่าให้โดนยกเล็งเอ้ย
Hostiles are taking Bravo. Allied cruise missile away.
โอ้ยิงไม่ตายยิงไม่โดนพลาดไปไป no โอ้ทำไมคุณสายยิงไม่โดนทั้งสองนัด ทำไมเราช่างงวกอย่างนี้เนี่ย ขอ อือหือคนละรุ่นนี่หนู ความนิ่งของหนูมันคนละรุ่น กูโดนหนักยิงแน่เลยสามสอง เฮ้ยไม่โดน เอ๋ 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 เฮ้ย what the what the ขอเบิ่งหน่อย โอ้โห เรียบร้อยจบ โอเค เฮ้ยไม่จบโอเค โอเคครับผม ก็จบกันไปสำหรับเกม Call of Duty กับเอ่อเอ่อ skin เอ่อเอ่อเอ่อเรียกไงดีวะเอ่อกับกับแพ็คนี้นะผม แล้วก็ผู้ชมที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวกลับลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
Be.
And how careless we could be.